สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานพวกนางโง่เหมือนเดิมครับ วันนี้มาถอนมันจานทน นี่นะครับไถไว้แล้ว ไหนของมุด ถอนโชว์ <laughs> โชว์วะโชว์ โอ้ยเอาอันหัวใหญ่เน่หัวนะ
โอ้เราอย่าไปปิดบังบ่ นะฮะ
โอ้
อย่าไปโกหกเขาเลย
นี่ครับมันนา5 เดือน ประมาณนี้ครับ โซนฝั่งบ้านผมโซนตรงไหนที่ทำนาปรังไม่ได้ก็ จัดมันนาครับ หัวก็ ดีอยู่ครับเอาเรื่องอยู่ครับ
เอาเรื่อง
ปุ๋ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับปุ๋ย ช่วงนี้ดูครับ
ถ้าเน่าก็ถ้าน้ำท่วมก็เอาเรื่องเหมือนกัน
ถ้าโซนไหนน้ำท่วมก็จะลำบากหน่อยนะครับ โดยเฉพาะโซนทางตะอุดนี่ น้ำจะท่วมเยอะหน่อย สำหรับผมก็จะเป็น มือกล้องถ่าย ให้จารย์วุฒิถอนให้ดูนะครับดูครับความไวของเขา ไวยิ่งกว่าปีศาจครับคนนี้ ฉายาเขาเสือสมิง <laughs> สมิง นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่ก็น่ารักนะ
<laughs> นอน โอ้ นี่ครับเสื้อเรโทรสเปก ตาจะโผล่ออกมาจากตาแล้ว
เออเยอะไปเลยตาจะโผล่เฮ้ย ตา
รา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 
โผล่
เราติดตามการทำงานของเขาก่อนคนนี้ เขามีวิธีถอนด้วยแนะนำหน่อยก็บอกว่าต้องดึงเฉียงดึงเฉียงจะ สบายเขาว่า ดึงเฉียงไงนะ
รู้ถึงไง
เอาโชว์โชว์ ไม่ต้องงัดตรงเขาว่า ถ้างัดตรงมันจะตึงหน่อยเขาว่า อันนี้ดึงออกเฉียงเฉียง นี่ครับ ประมาณนี้ครับจารย์บุตรบอกมา ไม่รู้หรอกสูตรใครสูตรมัน นี่นะครับหัว ประมาณนี้นะครับมัน5 เดือน มันนะ อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นรถจารย์บุตรส่วนรถผมก็ ถ้า ขึ้นรถจารย์บุตรเต็มก็ค่อยถอยมาเอาเพิ่มอีกรอดูก่อน ต้นความสูงก็จะประมาณนี้นะครับ เม็ดนิดๆ จะถอนแค่2ร่องนะครับแต่ระยะทางในการถอน <laughs> ไกลสุดหูสุดตา วันนี้คงได้กลับค่ำอีกแน่นอนดูจากทรงแล้ว ไฟไม่ได้เอามาด้วยโอ้ย ดูครับโอ้โห บิ๊กครับ มาครับตอนนี้ถึงเวลาสับมันแล้วครับนี่นะครับ โยนขึ้นมาบนรถ สับข้างบนเลยครับโอ้โห
ไม่ใช่ปลารัตนานะ
<laughs> ดูอาจารย์วุฒิจัดให้ครับโอ้โห ระวังมือด้วยอาจารย์ บอกว่าตอนนี้มืดบอดแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้บอกแล้วให้นอนบ้าง ดูสายตา <laughs> นิ่งกริบ
เอาไว้ หมดแล้วไง
เอ้ย หมดแล้วหมดแล้วขาดเหล้าไม่ได้แล้ว องลงองลง มา
เหมือนซาซอนะ
ซาซอ
กลับมาแล้วนะ
ดูครับหัวมัน
ผมเหมือนเมียนซาซอมาหาขมัดน้ำมันเลย
นี่นะครับรถสูงมันก็ตอนยกก็จะลำบากหน่อย นี่รถอาจารย์รุก
ทรงเดิมเราเรียกทรงโบราณ
ทรงโบราณครับอันนี้ทรงโบราณ โครงสยามเครื่อง ET 95ครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับของอาจารย์วุฒิเขาบอกว่าเน้นยุค 90 ครับอนุรักษ์ไว้ครับเบบขับเบบไม่ต้องมีเนบ
ช้านะครับไปไหน
นี่ครับโอ้โห โสดด้วยครับคนนี้ ดู
โอ้ย
มัน กว่าจะเต็มรถคันนี้โห นึกว่าจะไม่หมดหมดเหมือนกันนะเนี่ย
นึกว่า10 ล้อ
ดูครับยางแบบแน่นๆดอกเหลือๆ เรามารีวิวการสับของซิวุตกันดูครับ โอ้ย ชุบชุบ <laughs> เสียวมือมากเลย
กะมาจบเฮ้ย
ดินไม่ต้องกลัวครับหัก 10% เหมือนเดิม ดูพิสันเบรกมาจากนู่นเลยครับ เวลาขึ้นมันก็ประมาณนี้นะครับ การขึ้นมันของพวกผม ก็จะโยนขึ้นสับด้านบนนะครับ ถ้ารถต่ำๆเราก็ยืนสับด้านข้างได้แต่รถสูงต้องขึ้นไปข้างบนเลยครับ นี่รถสูง นี่ครับเหลืออีกนิดนึง บรรยากาศยามเย็นก็โอ้โหสดชื่นมากครับแต่ขาดเบียร์
กัน
รอแม่บ้านของช่างเอามาส่งครับ
แป๊บเดียวไปชีวิต แป๊บ ผมก็แต่เตรียมอ่ะ
อากาศเย็นมากเลยครับวันนี้ อยู่บ้านนกยุงนะครับโอ้โห
เขาบอกว่ามันทุกโรง
นี่ครับสยามหักเห็น หักเห็นเหมือนกันนะครับนี่ แต่หักไม่เยอะครับนี่ หักเท่าของเดิมถ้าหักเยอะเนี่ยต้อง ต่อเหล็กขึ้นมาข้างบนอีกนะครับถ้าใครจะหัก สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับถ้าหัก คอให้หัวมันทิ่มลงไปข้างหน้าทำยังไงครับนี่ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่พวกผมนิยมใช้ทำกันสองสูตรนะครับ เจาะคอลากนะครับตรงนี้ เอาข้างหลัง ให้อันนี้ขึ้นมาข้างบน หรืออยู่ประมาณนี้นะครับขึ้นมาให้อยู่ข้างบนแล้วให้ข้างหน้ามันทิ่มลงไปข้างหน้านะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็ ตัด ไอ้บูทตรงนี้นะครับหักเอา หักให้ข้างล่าง เข้ามาข้างในนะครับเข้ามาข้างในส่วนข้างบนไปข้างหน้า ให้มันทิ่มไป ทรงรถมันจะได้อยู่นะครับทรงสวย สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับเห็นเชดเข้ามาถามในเพจนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครจะทำ เดี๋ยวเราจะขอขึ้นมันกันต่อก่อน อาจารย์วุฒิขาดเหล้าไม่ได้แล้ว ตอนนี้ องค์ลงก็บอก จะรับกลางอากาศ ใครมีเหล้าอยู่แถวบ้านนกยุงเอามาส่งด้วยนะครับ ดูครับ สำหรับรถผมนะครับกำลังเดี๋ยวจะดึงกระบะข้างขึ้นอีกเอามันขึ้นอีก นี่นะครับใครเห็นขับตามถ้าเรงก็เซงเลยครับรถผมไม่เรง <laughs> นี่ ขนประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณตันกว่าๆครับอันนี้ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ากล้องสั่น นี่รถช่างครับ ผ่านซื้อมาใหม่เลยนะครับนั่นเบิกใหม่ เดี๋ยวเรามาดู วิธี การยกขึ้นนะครับว่าพวกผมยกแบบไหนบ้าง ยกแล้วก็ต้องเสียบมัน อีกนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่นะครับสำหรับคร่าวๆวิธีการเสียบ ยก ตัวเสียบด้านบนขึ้นอีกนะครับจะใช้มันเสียบเสริมอย่างนี้นะครับเรียงกัน คร่าวๆทำให้ดูนะครับ ถ้ามันยิ่งยาวก็ยิ่งยกได้สูงนะครับ ยกขึ้นได้อีกเรื่อยๆถ้าจะใส่ คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขนกันไปขาย กันก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงตอนเอาลงจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็รออยู่หน้าลานมาครับตัวเรียงมาแล้ว สยาม โอ้โห ตรวจมาแล้วครับจาน ดังเดิมครับโอ้โห จัดจ้านอีกแล้ว โอ้จวด <laughs> จัดไปครับโอ้เยอะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงลานแล้ว ผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เสียบเอาไว้กับมันแล้วเนี่ย ถึงร้านแล้วครับ พอประมาณนี้นะครับ ถึงร้านแล้ว โอ้ ร้านเกียรติร้านพี่เกียรตินะครับ